ทุกสิ่งทุกอย่างอะ ในชีวิตที่เขาได้พบเจออยู่เนี่ย ได้แบบว่าเปลี่ยนแปลงบ้างไปในทิศทางที่ดีบ้าง บางทีเขาอาจจะเจอวิบากกรรม ช่วงที่โชคชะตาเขาอาจจะเหมือนกับเป็นดวงตกก็ได้นะคะ ซึ่งก็ขาดทั้งความรักเนาะบางทีงานก็มีความยุ่งเหยิงวุ่นวาย คนรอบข้าง คนในครอบครัวชีวิตมีแต่ความวุ่นวายไปหมดนะ แล้วก็เรื่องการเงินก็มีค่าใช้จ่ายออกไปเยอะมากเหมือนกันนะคะ ก็เป็นสิ่งที่เขาเผชิญอยู่ แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็ยังคงคิดถึงคุณ คิดถึงคนที่ทำให้เขาเคยมีความสุข คิดถึงคนที่เคย ดูแลเอาใจใส่เขาช่วยเหลือเขานะ บางทีบางครั้งมีการช่วยเหลือในเรื่องของการเงินด้วยนะ นั่นแหละมันเป็นความรู้สึกที่เขาเก็บไว้ในใจนะ ยังคิดถึงคุณตลอดแหละ